ฮัลโหลอันท้ายครับไปไหนแล้วนั่น
ใช่ครับมันมีรถ
ขยับแล้วจ้ะ
เอ้ยมันถอยมาหาผม
จ้าเดี๋ยวกลับไปช่วยนะพอดีติดสอยให้ตาม squad 7มา ตอนนี้อยู่ตรงนะ
อ้อมหลังบ้านคือยิงได้เลย ใช่ใช่วิ่งทางนั้นแหละครับ
ชาลีเป็นไงบ้าง
รถมันยังอยู่ที่เดิมจ้ะ
เขาเรียกว่าอะไร
ผมโดนยิงกดยิงครับมันไม่ขยับไปไหนเลย ผมล่อมันอยู่
เฮฟวี่เอาได้ปะ
เป็น BMP
BMP 3เหรอ
ครับใช่ใช่
มันเป็นปืนใหญ่แล้วนะ
BMP 3เป็นปืนใหญ่ครับ
ช่วยทีได้ไหม
เดี๋ยวไอเฮฟวี่มาตรงนี้เลยมาเกิดใหม่เลย มากันดีกว่าวะ เดี๋ยวมันน่าจะเข้าแล้วนี่แหละดูทรงแล้ว
ขยับแล้วขยับลงเข้าไป
ดันไปทางลึกไอแฮบแล้วล่ะ
ผมเห็นแล้วพี่
มาเกิดมาเลยเกิดมาเลยใครตายแล้วเกิดมาเลย
มีฮอสปอตเราอยู่นะบนหัวเราอะฮอศัตรูแล้วก็มีฮอเราบินผ่านด้วย
จ่าบอกฮอแคสยิงถล่มได้ไหมตรงเนี้ย
แทงก็ถอยไปแล้วนะแทงก็ถอยกลับไปที่เดิมแล้วนะ
รถมันอยู่ที่เดิมเลยตรงผมนะชาลี
ยิงใส่รถเก้าแล้ว
แจ้งเขาแล้วแจ้งเขาแล้ว เดี๋ยวเขากำลังกดมายิงให้
เพราะว่า เราโดนละลายแน่เลย
แค่ปืนกลยิงรถถังวะ
ฮัลโหลอันท้ายครับไปไหนแล้วนั่น
ใช่ครับมันมีรถ
ขยับแล้วจ้ะ
เอ้ยมันถอยมาหาผม
มาเข้าข้างในมาเข้าข้างในจ้ะ
อยู่หลังรถมันเลย เฮ้ย
ผมอยู่หลัง มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โดนไหม เอาไปเช่ยิงโดน
ผมจ่าการได้อยู่
จ่าถาม
มันจะมีตัวอยู่ตรงแฮปเราอะ
แฮปก่อนตรงนั้นอะ
มันไปหาแล้วครับ กี่คนนะ
แตกละแตกละ
ผมอยู่
สวยมากสวยมากแตก
มาถอยมาจะเหยียบผมอยู่ละ
หมด มีในบ้านมีในบ้าน ในบ้านมี
หมูบังห้าหมูบังห้ามาแล้ว ต้องตั้งแนวสกัดละ
ผมก็หมอ
อย่ามาอย่ามาตรงผมดิ ไม่ถอยชนเลย ผมเปิดไม่ออหรอกมันว่าดาวแล้วเฮียมันถีมันหนีไปแล้ว
ไปแล้วเหรอ
<laughs> ผมบอกว่าดาวแล้วดาวแล้วเปิดไมค์คอร์สอะ
ด้านหลังเราบอกว่าเจอ ทาไอโรจิอะ แถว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 ไอ
นั่นเหรอ
แรลลี่เราอะ
แถวนี้ไม่มีแฮป
กลับไปรีกระสุนก่อนนะ
เอา
ตรงไหนหมอตรงไหน
BMP หนีไปแล้วเหรอครับ
เป็นไงหมอมาแล้วใช่ปะ
ถอยแล้วถอยแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มันตายไหมหมอ
ยังเลยมันกำลัง
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว MG ตาย
อยู่ในบ้านใช่ไหม
ไม่รู้มันไปไหนแล้วอะ
BMP กลับไปกันธงแน่เลย
เออ
ผมยังได้ยิน
ไอ้
กรรมการกรรมการ
เสียงแท็กอยู่แถวนี้นะ เดี๋ยวผมดูก่อนเป็นรถอะไร โอ้รถถังที่72ต้องผม กำลังมา ไปทาง
โยนหัวเลยโยนหัวเลย
ตามถนนอะ ประมาณ เดี๋ยวผมไปดูไว้ ที่72ที่72
ต้องกันไว้นะอย่าให้แตก
ตามรางรถไฟ บาโวบาโว
ตัวนี้ไม่เคยจะเล่นไหมผมต้องไปแล้ว
บาโวที่72รถถัง ขึ้นไปจอแฮบแล้วล่ะ
บนหัวผม
จ่ามันยิงเข้าแถบ มันยิงเข้าแถบ
เข้าใจแล้ว เดี๋ยวเรามูฟเข้ามาเล่นตรงวงฟ้านะ
เดินบุกแล้วนะจ๊ะ ตรงแรลลี่5มันเริ่มบุกมาแล้วเมื่อกี้ผมโดน
ในป้อมเรดิโอมี
แต่รถ
เออแฮบโดนอย่างหนักเลยว่ะ
รถไปอยู่ตรงไหนครับตอนนี้
แถวแถวบาโวครับ
ตรงป้อมเรดิโอครับ
ครับ
ผม mark บาโวเป๊ะเลย
มันเริ่มบุกมาทางแรลลี่5แล้วนะแรลลี่เรา
รับทราบ อัลฟามันนะอัลฟา เฮ้ยมีคนขับโดรนวะ โดนใครวะ
โดนมัน
มันเป็นบินหาแฮบเหรอ บินมาจากทางไอดีครับ
รถโดนหนึ่ง
เจอคนขับโดรนแล้วแป๊บนึง
ฝั่งนี้อินฟานเต็มเลยนะครับบาโว
อินฟานเยอะอินฟานเยอะ แถวอัลฟาศัตรูบุกมาทางอัลฟาครับ
จ่าได้ยินเสียงแท็ก
รถถัง
เคลียร์อินฟานกันตอนนี้
ชาลีอินฟานเลย
จ่า ยานเกาะเข้าศึกเข้าหลัง
อะไรนะไม่ได้ยิน
ยานเกาะเข้าศึกเข้าหลัง
เฮฟวี่จัดการ
เอาเกนเนทีลงไปแล้ว
เฮ้ยแท็ก
เหลือแค่รถนะ
รถถังแท็กดาว
เอาแฮปขึ้นได้ปะ
ลงมาสิ
ยังอยู่
แฮปแย่แล้ว แฮปเอาขึ้นไม่ได้ใช่ไหมเอาขึ้นได้ไหม
โดนรถถังยิงกดไหมครับ
รถ
แต่รถถังมันแท็กขาดนะครับตอนนี้
ในบังเกอร์
ตอนนี้แถวทาง squad เรานี่เพียบเลยนั่นน่ะ เป็นฟานเพียบเลย
ในบังเกอร์มีตัวนึง
ผมยิงคนซ่อมตายชิบหายหันมาแล้ว ล่าสุดแท็กดาวล่าสุดแท็กดาวรถถังบาโว
ไฟไหม้ไฟไหม้ไฟไหม้
สวยครับสวยเดี๋ยวผมยิงคนซ่อมมันต่อ
ยิงนั้น
ผมดักอยู่หลังรถมัน
พลาดพลาด
เฮ้ยเดี๋ยวมันหันมา
ซ้ำได้ไหม
พลาด
เฮ้ยมันหันมามันหันมา
คนบังคับ
อินฟาน
ใช่ใช่ใช่ผมยิงคนขับไปละ
เหลือคนเดียวละ
เฮ้ย
คนเดียวละ
มีตัวมีตัว
จ่ายอินฟาร์มันเดินผ่านผมเต็มเลย
จ่าขอดับคนใกล้ๆเลย โดนล้อมแล้วโดนล้อมแล้ว
แตกยัง
ทำไมรถมันนิ่งอ่ะมีคนลงเปล่า
คุณอ้อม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 
ใครไม่ไหวไปเกิดเรลลี่
ตาย
มีฟาร์มวิ่งมาหารถถังนะ
แต่ผมโดนล้อม
แม่งยิงรถระเบิดเลย
ทำไมรถถังมันนิ่งอ่ะ เช็คได้ไหมว่ามีคนลงมาซ่อมอ่ะ
เอาเดี๋ยวเช็คให้แป๊บนึง
มีคนอยู่ตรง observe อะ
จ่ามันเข้าทางชาลีโคตรเยอะเลย
อุ้ยระเบิดแล้ว
โอเคระเบิดแล้ว
สวย โอ้มา กู้ธงทันไหมเนี่ย
มีรถนะมีรถ
เฮ้ยมีส้มยิง
ขอมาหน่อย มีรถตรง
ยื้อไว้นะยื้อไว้นะ
มีรถตรงเรนลี่
รับทราบรับทราบ มาหาผมก็ได้เดี๋ยวผมวางเรลลี่ใหม่
จ่าผมเจอแถบผมเจอแถบมันเจอแถบมัน
ตรงไหนครับ
ตรงตัวบาโวใกล้ผมเลย
mark เลย mark เลย
แถวบาโวมีรถด้วยนะคัน กระสุนนี้
ยื้อไว้ยื้อไว้
จะตั้งแรลลี่ได้ไหมครับ
ต้องมาตั้งไกลๆอ่ะไม่นั้นมันวิ่งผ่านเลยว่ะ
โอ้ เร็วเลย
ตามผมมาได้ไหมสักคนหนึ่ง
ตรงชาลีโคตรเยอะจ้ะ ตรงชาลีมันโคตรเยอะ
วิ่งมาหาผมคนหนึ่ง
ผมน่าจะ
เดี๋ยวจะตั้งให้ไกลๆนะ พลวิ่งมาหาผมหน่อย
แป๊บนะครับแป๊บ อิดฟานเต็มเลย จะไปถึงไหมเนี่ย
ฟางโคตรเยอะตรงชาลี
<coughs> ใช่ผมเห็นเต็ม จะโดนยิงหลังก่อนไหมเนี่ย
ไอระวังในป้อมนะในป้อมมีเป็น10เลย เอาไปจียัดเข้าไปข้างในผมว่าได้แตกหมดนะข้างใน ตรงป้อมอ่ะ
อุ้ยเหี้ยอะไรวะ
เอ้ยรถเราซัดแล้ว
โดนอะไรวะ แต่ผมอ้อมเอง <laughs> ผมโดนระเบิดอะไรก็ไม่รู้
แต่เขา มาก็ตั้งแถบเลย จะบอกหนึ่งในถล่มตรงชาลีก็ได้ แม่งโคตรเยอะ
รับทราบรับทราบ มาพ้นเราจะได้เจอกันแล้ว ตรงนี้ตรงนี้เลย
ผมเกิดแถบเลยนะ
ตรงนี้ตรงนี้ ยิง มาเกิดกันได้เลยครับ
โคตรเยอะอาจารย์ ผมวิ่งอ้อมมายังโดนระเบิดอยู่เลย อุ้ย อะไรวะน่า เฮ้ย หล่อนหมดละ เสียงแท็ก มีโลจิมาสร้างแฮปปะ
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ยศัตรู เฮ้ย หลายตัว
เฮ้ ตายไหม
มีอีกจ้ามันหลายตัว
จ่ามีรถนะ ชาลี
Observe observe เดี๋ยว observe
โอ้ยเฮ้ยชิดผม
กลับมา
ผมโยนชาลีให้พี่นะ
โอเคครับ
เพื่อนโดน
ต้องเอาธงก่อนนะ ต้องเอารถมาถมธงแล้วตอนเนี้ย
อุ้ยเชี่ย ต้องเพื่อนชิดแล้ว ที่ล้มสองคน เรดิโอมันอยู่ตรงนั้น
ตอนนี้เขาบอกว่าไอ ambush ไม่มีคน <laughs> วิ่งเข้าไปใครอยู่ ambush ก็วิ่งเข้าไป
เอ้าไม่ตายวะ
เมนเลยไหมหรือว่ายังไง
เพื่อนตายหมดเลย
จ่าให้เอา
เชี่ยเอ้ยอุ้ยเชี่ย
แตก
ไปไหมจ่า ไปไหม
เพิ่งระเบิดมาเมื่อกี้เนี่ย ไปไปไป
ไปไหนก่อน
ไม่มีอะไรจะ
เข้า shipping yard ไปเลย
มีรถอะไรเต็มเลย shipping yard เฮ้ยไม่เอางี้สิ
ชิบหาย ชิบหายจ้ะ เดี๋ยวผมลง
โอ้มั่วกันไปใหญ่แล้วตอนเนี้ย
เดี๋ยวผมถอยเดี๋ยวผมถอย
ฟองอากาศเนี่ย แต่เราก็แพ้อะไรวะ โอ้โหอะไรวะ
โอ้โห ทำไมยานเกาะมันเข้มแข็งอย่างวะ เนี่ย
จบแล้วมันจบแล้ว